ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ลูกชายชื่อบิ๊กมาได้ดูแลครับแม่
คนที่มาบอกให้แม่น่ะ
ใช่แม่ทุมปะ
ใช่แม่ทุมทำงานประกัน
อ๋อแม่ทุม อ๋อทำงานประกัน
ทีนี้พี่ชายเราเสีย
อืม
เขาก็เลยถามว่า ให้น้องมาเซ็นให้ญาติมาเซ็นคนหนึ่งได้ไหม เราก็อยู่นั่นพอดีเราเป็นน้องอะเนาะเราก็เซ็นทีนี้เขาบอกว่า
อืม
มีลูกกี่คนบอกไม่มีเลยยังไม่มี ตอนนั้นอายุสี่สิบเอ็ดแล้วเราก็อยากได้เนาะเขาบอกว่า มีนักเรียนคนหนึ่งท้อง ไอ้ท้องได้หกเดือนแล้วจะเอาไหมล่ะถ้าคลอดแล้วจะมาบอกเขาว่างั้น
อ๋อ
ทีนี้พอคลอดแล้วเขาก็ไปตามตามแม่เขาบอกเด็กคนนั้นคลอดแล้วนะ เอาไหมล่ะผู้หญิงหรือเอาเขาบอกผู้ชายเอาทั้งนั้นแหละไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอยากได้แล้วว่าอย่างนี้
อ๋อ เหรอ
เออ
เราอยากได้ลูกมากเลย
ใช่อยากได้พอดีจังหวะเลยก็เลยได้เนี่ยบิ๊กมาอย่างเงี้ย
เหรอ
เขาเขามาอยู่ร้านค้าร้านอาหารน่ะยายเขาน่ะ มาทำงานร้านอาหาร
หมายถึงว่าแม่ของแม่แท้ๆ
ใช่แต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้วที่รู้นะ
อ๋อรู้ได้ยังไงแม่
อ้าวก็รู้ยายทุมเขาไปเก็บประกันแถวข้างบ้านบริษัทเรา เขาบอกไงตอนบิ๊กเดินได้ประมาณสองขวบอะเท่านั้นนะ
แล้วเราไปนัดรับกันที่อำเภอบ้านหมอ
ไม่ใช่ที่ร้านค้าเลยไปอุ้มมันเลย
อ๋อที่ร้านค้าเหรอครับ
ร้านค้าเข้ามาอยู่ร้านค้า
เหรอแล้วใครอุ้มเด็กอยู่
เอาแม่เขาสิ
แม่เขา
แม่บิ๊กอะเขาให้
อ๋อ
เขาก็ให้กับเรามากับตัวเองนี่แหละ
อืม
แค่นั้นแล้วก็เราก็เอาไปเลี้ยงอย่างนั้น
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า